ครับอยู่ผมGOTTECH Audio นะครับ วันนี้ จัดผมได้โอกาสไปจัดตู้มาอีก2ตู้นะครับนี่ครับตู้เอกซาว2ตู้นะครับ เป็น ดอกไอ้บ้านะครับ2ตู้บนนะครับ นี่ครับ2ตู้บนจะเป็นดอกไอ้บ้านะครับ2ตู้ล่างจะเป็นดอกไอดีนะครับ ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนนะครับ เสียงกลางก็ยังไม่ซื้อมานะครับ อีกตู้หนึ่งยังไม่ได้ซื้อมานะครับ มีตู้เดียวครับมาดูข้างหลังนะครับ นี่ครับผมกำลังจะใช้ AJ นะครับ ยังไม่มีตัวขับนะครับนี่ครับ Power เอกซาวนะครับของ Power AB เอกซาวนะครับแล้วก็ Vortex นะครับ 36 RM นะครับนี่ครับ Power ตัวนี้นะครับเอกซาวมอบให้ผมแล้วครับ ขอขอบพระคุณเอกซาวอย่างยิ่งนะครับ บริษัทเอกซาวชัยภูมิจำกัดนะครับ ที่มอบ Power ดีๆให้ใช้นะครับ เป็น Power มือสองนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับก็จะเป็นนี่ครับเพิ่มเติมมาอีกนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ นี่ก็นี่ตัวเดิมนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ขับข้างละสองนะครับวอเทค ขับข้างละสอง ครับ เป็นวอเทค ขับไอบ้าข้างละสองกับขับไอดี ข้างละสองเหมือนกันนะครับ รอชมฟังเสียงได้เลยนะครับ ครับชมฟังเสียงได้เลยนะครับ ครับ ไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ดังแรงเกินนะครับ Power เอกซาว นี่ครับ Power เอกซาวนะครับ มาชมดูสภาพได้เลยครับมือสองนะครับตัวนี้ เป็น AB นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับก็จะเป็น ดำบวก นี่ด้วยนะครับ แดงบวกดำลบนะครับ ครับ ฟิวสี่ตัวนะครับ ของเอกซาวนะครับดูได้เลยนะครับ อ๋อ6ตัวนะครับ นี่ครับมีตรงนี้นะครับลืมดูครับ ครับมี6ตัวนะครับ มีสองอยู่ตรงนี้2ตัวแล้วก็อยู่ตรงนี้2ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นวอสิกนะครับขับ parallel นะครับ อันนี้ยังไม่ใช้งานนะครับ ว่าจะไปรับงานเดือนหน้านะครับวันที่11นะครับแล้วเราจะเอาตัวนี้ไปขับฮอนนะครับ AJ ไปขับฮอนนะครับ อันนี้จะขับแหลมนะครับ อันนี้จะขับกลางนะครับ มาชมหน้าตู้ได้เลยครับหลังนี้นะครับ
ฝากพี่น้องไว้นำแน่แล้วกันนะครับกับทีมงานชอช้างมิวสิกเมืองชัยภูมิครับ ระบบเสียงมาตรฐานจากช้างออดิโอซิสเต็มครับพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้นำแน่แล้วกันเด้อ รูปแบบคอนเสิร์ตด้านหน้าเวที
สองตู้ สี่ตู้4x2ดังแรงมากนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ดังตอนนี้ครับ ก็ ขอบพระคุณเอกซาวชัยภูมิอย่างยิ่งนะครับ ก็ที่ให้ power ตัวนี้มาใช้นะครับถึงจะเป็นมือสองก็ดีอยู่นะครับ นะครับ ครับก็สภาพก็ใช้ได้นะครับ ด้านในก็ ดีนะครับ มีไฟบอก power ครับดีนะครับนี่ครับ มีไฟขึ้นนะครับ ไฟนี่สวยนะครับ เนี่ยไฟขึ้นครับ ผม test เมื่อวานนี้ไฟไม่ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นมา เท่านี้นะครับ แรงมากเลยครับ ไฟขึ้น2 เมตรนะครับ แรงมากครับ test เมื่อวานนี้ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องGOTTECH Audio นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ